ทุกคนก็พร้อมใจกันนะฮะหลายพื้นที่มีกิจกรรมรำลึกถึงพระองค์ท่านเดี๋ยวจะพาไปที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตั้งแต่ช่วงเช้าก็พาบรรดาคณะรัฐมนตรีไปร่วมวางพวงมาลา นะฮะโดยนายกถวายความเคารพวางพวงมาลาสองพวงพวงหนึ่งในนามของนายกรัฐมนตรี อีกพวงหนึ่งในนามของคณะรัฐมนตรีนะครับที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้านะฮะ และภายในบริเวณอุทยานก็มีตัวแทนทั้งภาครัฐเหล่าทัพเอกชน นักเรียนนิสิตนักศึกษาหน่วยงานต่างๆเนี่ย มาร่วมกันวางพวงมาลาด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ผ่านมาแปดปีแล้วนะฮะที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตไปนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังนะครับนี่ก็เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมของทางภาครัฐ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมฮะหลายจังหวัดวันนี้แน่นอนก็จะมีพิธีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเดี๋ยวผมพาไปดูภาพที่อุทัยธานีกันหน่อยบริเวณวัดมณีสถิตกปิฏฐารามหรือว่าวัดทุ่งแก้วพระอารามหลวงนะฮะวันนี้ทั้งทางส่วนราชการนี่ผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคน นิมนต์พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปรับบิณฑบาตนะครับ คนอุทัยธานีนี่ก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมานะโดยเฉพาะเหตุการณ์นักเรียนคุณครูนะครับยี่สิบสามชีวิตก็เพิ่งจากไปวันนี้ก็รวมใจกันนะครับร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศลกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ บริเวณวงเวียนห้าแยกเทศบาลเมืองอุทัยท่านผู้ว่าแล้วก็ส่วนราชการก็ร่วมพิธีวางพวงมาลานี่ก็เป็นแค่ภาพตัวอย่างในหลายๆพื้นที่
ค่ะ
ทั่วประเทศวันนี้ก็จัดกิจกรรมลักษณะเช่นนี้แต่บางพื้นที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมพิเศษ น่าสนใจมาก
อืม ใช่ค่ะ อย่างเช่นด้านของสวนสัตว์ต่างๆค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
อ่า
คือวันนี้องค์การสวนสัตว์ค่ะ ก็จะเปิดให้กับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีเป็นต้นไป แล้วก็เด็กที่มีส่วนสูงค่ะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรเข้าชม หก สวนสัตว์ค่ะ ได้ฟรี แล้วก็มีอีกหนึ่งโครงการฟรีด้วยนะคะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์ขอนแก่น รวมถึงโครงการคชอาณาจักรที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยอย่างสวนสัตว์นี้ก็เปิดให้เข้าฟรีเหมือนกัน
ครับ พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ คุณผู้ชมคะในพื้นที่ของชลบุรีต้องไปดูใครคะซุปตาระดับโลก
นี่
น้องหมูเด้งค่ะ
<laughs> เออ
ฮิปโปตัวน้อยตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เอได้ดูคนที่เขาไป เอ่อไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเห็นบอกว่าทางเข้ายาวมากเลยนะจราจรติดขัดแล้วคนที่เขาไปแล้วเขาได้ดูก่อนหรือไปเขาไปตั้งแต่กี่โมงเขาไปตั้งแต่ตีหนึ่ง
อืม อุ้ย ไปตีหนึ่ง
เขาไปตีหนึ่งถ้าคุณไม่ไปตีหนึ่งคุณเจอแบบนี้
นี่คือสภาพจราจรที่ติดออกมาประมาณห้ากิโลเมตร
โอ้โหตอนนี้น่าจะเกินฮะ
ตอนนี้น่าจะเกินแล้ว
แต่ถ้าเราอยากจะเจอซุปตาระดับโลกเราก็ต้องอดทนนะคะ
อืม
อย่าหงุดหงิดอย่าโมโหไปแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจในการแบบว่าให้ทางจราจรกันด้วยนะคะ
ฮะ
คือวันนี้แน่นอนค่ะเข้าฟรีนะคะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กที่อายุไม่เกินสิบสองปีแต่ว่าต้องมีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะคะหลายคนอยากจะไปเห็นค่ะหมูเด้งขวัญใจมหาชนก็เข้าไปเนืองแน่นแบบนี้ทีนี้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอะค่ะเปิดให้เข้าชมฟรีทีเนี้ยมีความยิ่งใหญ่อลังการในหลายๆพื้นที่นะไม่ใช่แค่ไปดูทางด้านของซุปตาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรีกับน้องหมูเด้งนะที่อื่นๆเนี่ยเขาก็จะมีสัตว์ที่ดังๆน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นไฮไลท์ของแต่ละพื้นที่ไปชมกันได้
ครับ อืม
อย่างที่สวนสัตว์อุบลเขาก็มีเนาะ
มี
ญาติญาติของน้องหมูเด้ง
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นแบบว่าเอ่อ ฮิปโปแคระเหมือนกัน
เออเออเออเฮ้ยมันน่ารักนะ
เนาะ น่ารักมากค่ะอ่ะ
เออไม่เคยคิดเลยว่ามีคนจะหลงฮิปโปขนาดนี้
ค่ะ
<laughs> อ่ะอีกหลายพื้นที่คุณผู้ชมไปดูที่อ่างทองหน่อย คือ พระสกนิกรเนี่ย
อืมค่ะ
คิดถึงในหลวงรเก้า
ค่ะ
นะครับท่านสวรรคตไปแปดปีเนี่ยแต่ทุกคนก็ยังคิดถึงแล้วก็บางคนเนี่ยถือโอกาสวันสวรรคตของพระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
ทำกิจกรรมทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลนะ
ค่ะ
เรียกทำบุญกันเลยอันนี้เป็นสองพี่น้องนะครับป้าอำนวยคนหนึ่งนะฮะ กับป้าวัฒนา ป้าป้านาเนี่ยแกขายผัดไทยอยู่แล้วป้านวยแกขายมะนาวกับพวกสลากกินแบ่ง เป็นสองพี่น้องคนนี้มาร่วมกันคุณผู้ชมผัดไทยแจกฟรี ผัดไทยนะสามสิบกิโลกรัม
ค่ะ
ไข่อีกสองร้อยฟอง คนทำคนผ่านไปผ่านมาได้ทานฟรีครับวันนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทำดีเพื่อพ่อแล้วก็น้อมใจรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
ป้านาคนที่ทำผัดไทยเนี่ยทำไปร้องเพลงไปนะโอ้โหนี่วันนี้คนแถวแถวอ่างทองก็เลยอิ่มหมีพรีมันกันไปด้วยนะครับอ่ะก็เป็นตัวอย่างของบรรดากิจกรรม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะที่เอามาฝากคุณผู้ชมเริ่มต้นข่าวใหญ่วันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ